สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกในชาดกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับผม เรื่องนี้เริ่มต้นจากในธรรมสภาเลยนะฮะ ที่พระภิกษุหลายรูปกำลัง เอ่อ คุยกัน
คุยกันเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็สรรเสริญพระปัญญาของพระพุทธเจ้าไงครับ ว่าโอ้โห หลักแหลมมากชำระกิเลสได้หมดจด
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องเข้า เอ่อ พระองค์ก็เลยตรัสว่า ปัญญาเนี่ยจริง ๆ มีมานานแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งมีในชาตินี้
ท่านก็เลยจะเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง
ถูกต้องครับ ก็เลยทรงปรารภชาดกเรื่องหนึ่งขึ้นมา คือคามณิฉันทชาดกนี่แหละครับ
คามณิฉันทชาดก
ครับว่าด้วยเรื่อง ลิงเป็นสัตว์ไม่รู้จักเหตุ
อ่ะฮะ แล้วในชาดกเรื่องนี้พระโพธิสัตว์คือใครคะ
ในอดีตชาตินั้น พระโพธิสัตว์ก็คือเอ่อพระกุมารอาทาสมุขครับ เป็นราชโอรสแห่งกรุงพาราณสี
อาทาสมุกที่แปลว่ามีพระพักตร์เหมือนกระจกทองคำผุดผ่องมากๆ
ใช่เลยครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น คือพระบิดาพระเจ้าชนสันทะเนี่ยเอ่อสวรรคต
ตอนนั้นพระกุมารยังทรงพระเยาวมากๆเลยใช่ไหมคะ
มาตย์หรือว่าขุนนางที่ปรึกษาก็เลยเอ่อเกิดลังเล
ลังเลว่า
ว่าพระกุมารยังเด็กขนาดเนี้ยจะมีปัญญาพอปกครองบ้านเมืองได้หรือเปล่า ก็เลยคิดจะลองทดสอบดูซะก่อน
อ๋อ ก่อนจะถวายราชสมบัติว่างั้นเถอะ
ครับผม และการทดสอบนี่แหละ ที่เป็นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะเรื่องเอ่อลิงไม่รู้จักเหตุ
เขาทดสอบยังไงคะ ใช้ลิงมาเกี่ยวอะไรด้วย
คือเหล่าอำมาตย์เนี่ยเขาก็ไปหาลิงมาตัวหนึ่งเป็นลิงที่ฝึกมาแล้วนะ ให้เดินสองขาได้
โห ฝึกมาอย่างดีเลย
ครับ แล้วก็จับมาแต่งตัวปลอมเป็นคนในตำแหน่งต่างๆ เพื่อจะดูว่าพระกุมารอาทาสมุเนี่ยจะมองออกไหม
ค่ะ แล้วการทดสอบแรกเขาเอาลิงแต่งเป็นอะไรคะ
ครั้งแรกเนี่ยเอามาแต่งตัวแบบภูมิฐานเลยนะ เป็นเหมือนอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านชัยภูมิ
คือคนดูทำเลที่ตั้ง
ใช่ครับ ดูว่าตรงไหนเหมาะจะสร้างอะไรทำนองนั้น แล้วก็พาไปเสนอพระกุมาร บอกว่าเนี่ยผู้เชี่ยวชาญนะ ควรแต่งตั้ง
แล้วพระกุมารทรงว่ายังไงคะ มองออกไหม
มองออกสิครับ พระองค์ทรงพิจารณาอยู่แป๊บหนึ่งก็ตรัสเลย บอกว่านี่มันลิงนี่นา
โห ทำไมถึงมองออกล่ะคะ เขาแต่งตัวมาเหมือนขนาดนั้น
พระองค์ไม่ได้มองแค่เปลือกนอกไงครับ ท่านมองไปถึงธรรมชาติของมันเลย ท่านตรัสว่าสัตว์แบบนี้เนี่ย เออ ไม่ฉลาดในการสร้างบ้านสร้างเรือนหรอก
อือหือ
มีแต่จะทำลายสิ่งที่คนอื่นสร้างไว้ แล้วคือมีปกติหลุกลิก ไม่นิ่ง แล้วก็เออชอบทำลายข้าวของ เป็นธรรมดาของสัตว์ตระกูลนี้
โอ้โห คือมองทะลุไปถึงนิสัยพื้นฐานเลยว่า ไม่เข้าใจเรื่องเหตุผลของการสร้างสรรค์
ถูกต้องครับชี้ไปที่แก่นเลยอำมาตย์ก็คงจะอึ้งไป แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้
มีครั้งที่สองอีก
ครับ เอาลิงตัวเดิมนี่แหละ มาแต่งตัวใหม่ คราวนี้ให้เป็นอำมาตย์ผู้ตัดสินคดีความ ดูครึมครึมๆน่าเชื่อถือ
ตำแหน่งนี้ยิ่งต้องใช้ปัญญาความยุติธรรมเลยนะคะ แล้วพระกุมารว่าไงคะรอบนี้
ก็ปฏิเสธอีกครับ ท่านบอกว่า สัตว์แบบนี้จะไปตัดสินคดีให้ใครได้
เหตุผลคืออะไรคะคราวนี้
คราวนี้ท่านชี้ไปที่ลักษณะภายนอกก่อนเลย คือขน บอกว่าขนแบบนี้ไม่ใช่ขนของคนที่มีความคิด
อ๋อ ดูออกว่าไม่ใช่ขนมมนุษย์
ครับ แล้วก็อ้างคำสอนของพระบิดาด้วย ว่าธรรมดาลิงเนี่ยเอ่อย่อมไม่รู้จักเหตุผลอะไรเลยสักอย่าง
ก็ยังคงย้ำประเด็นเดิมว่าไม่รู้จักเหตุไม่เข้าใจผล
ใช่ครับ สัตว์ที่ไม่เข้าใจเหตุผลจะไปวินิจฉัยความถูกผิด หรือทำให้คนอื่นเขาสบายใจได้ยังไง
ชัดเจนมากค่ะ แต่ก็ยังมีการทดสอบครั้งสุดท้ายอีกใช่ไหมคะ
ครับ ครั้งที่สามนี้ผมว่าท้าทายสุดแล้วนะ
เขาให้ลิงเป็นอะไรคะ
เขาเสนอลิงในบทบาทของผู้มีความกตัญญูรู้คุณครับ แบบว่าดูแลพ่อแม่วงตระกูลเป็นอย่างดี เป็นคนดีน่ายกย่อง
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องคุณธรรมเรื่องจิตใจเลยนะคะ แล้วพระกุมารจะมองทะลุได้ยังไงล่ะคะ
ก็ยังมองออกครับผม พระองค์ก็ยังชี้ไปที่ธรรมชาติแท้ๆของลิงอยู่ดี
ธรรมชาติอะไรอะคะคราวนี้
ท่านบอกว่าลิงเนี่ยมันมีจิตใจกลับกรอก คือมันไม่มั่นคง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาแน่เอานอนไม่ได้
อ๋อ อารมณ์ไม่คงที่
ครับ และท่านก็อ้างคำสอนพระบิดาอีก ว่าสัตว์ที่มีจิตใจแบบนี้จะไปเลี้ยงดูพ่อแม่หรือพี่น้องตัวเองให้ดีตลอดรอดฝั่งได้ยังไง การกระทำในระยะยาวไงครับ ว่าการดูแลต้องทำต่อเนื่อง ต้องมีความรับผิดชอบ
สุดท้ายอำมาตย์ก็เลยต้องยอมแพ้จริงๆสินะคะ
ก็ยอมรับโดยดุษฎีเลยครับว่า โอ้โห พระกุมารนี่พระปัญญาลึกซึ้งจริง ๆ มองทะลุหมด ไม่หลงไปกับรูปลักษณ์ภายนอกเลย
ค่ะ
ก็เลยพร้อมใจกันอภิเษกให้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอาธาสมุกในที่สุด
แล้วพอเล่าจบพระพุทธเจ้าก็ส่งเชื่อมโยงกลับมาปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระองค์ก็สรุปว่า เนี่ยเห็นไหม แม้แต่ในอดีตกาลนานโพ้น ตถาคตก็มีปัญญามากแบบนี้แหละ
แล้วก็เฉลยว่า
ว่าพระเจ้าอาถาสมุกในตอนนั้นก็คือพระองค์เองในชาตินี้นั่นแหละครับ
โห เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดดีมากๆเลยนะคะ เรื่องการมองคนการประเมินค่าไม่ใช่แค่ดูสิ่งที่ปรุงแต่งภายนอก
ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลยคือการใช้ปัญญาพิจารณาให้ลึกถึงเหตุและผล มองให้เห็นธรรมชาติแท้ๆของสิ่งนั้น หรือคนนั้น
ซึ่งลิงในเรื่องนี้เนี่ยขาดคุณสมบัติตรงนี้ไปอย่างสิ้นเชิง
ครับ คือทำอะไรไปตามสัญชาตญาณ กลับกรอก ไม่เข้าใจเหตุผล ไม่มีความสามารถในการสร้างสรรค์หรือรับผิดชอบจริง ๆ จัง
ฟังเราก็น่าคิดตามนะคะ ในยุคสมัยนี้ที่แบบการนำเสนอตัวเอง การสร้างภาพลักษณ์มันเยอะแยะไปหมด
ๆ อืม ครับ
เราเองใช้ปัญญาในการมองสิ่งต่างๆ หรือมองคนรอบตัวได้ลึกซึ้งพอหรือยัง หรือบางทีเราอาจจะเผลอตัดสินอะไรๆ จากลิงที่แต่งตัวสวยอยู่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ เป็นคำถามที่เอ่อน่าเก็บไปคิดต่อกันเองจริง ๆ ครับ ว่าเรามองเห็นเหตุที่แท้จริง หรือมองเห็นแค่เปลือกที่เขาสร้างขึ้นมา